นี่ควายเอ้ย
บิดเงินเด็กกว่า
บิดเงินเด็กมึงคืออะไรวะ
15,000ค่าข้าว
เด็กมึงสั่งข้าวตอนไหนกูจะรู้เหรอ
ไอ้บิ๊ก
ป้ายเบ้
พูดดิ
พูดขึ้นมาว่า เอ้ยใครจะกินข้าวข้าวอยู่ที่มิดนะ ส่งเลขไปหามิดเลย
โอ้ยพี่ไม่ไหว
อ๋อตอนประชุม
กินข้าวไหมเรากินข้าวไหม
หนัก
เออแล้วใครได้กินไหม
ดูเวลาเพื่อน
พี่ไม่ได้กินเลย
ดูเวลาด้วยนะว่างๆอ่ะไปหน่อย
มึงได้กินเหรอไอ้บัง
อย่างงี้จริงเหรอ
พยายามดูหน่อย
เอาไม่มึงได้กินเหรอมึงได้กินเหรอกูยังไม่รู้เลยไม่ใช่ว่ากูประชุมอยู่กูคิดเรื่องประชุมอยู่กูจะรู้เรื่องข้าวไหมล่ะ
กูอยากเปลี่ยนสีนีออนมาตั้งไว้ที่
ตัวหาหน้าก่อน
นี่โทรหาน้าเหรอเนี่ย
เรื่องถึงสภาเลยเหรอพี่
กูโทรหาฮานะ
ผมโทรหามีด้วยถ้างั้น
ไอ้บังจะทำเรียกกูใช่ไหม บัง
ห้าเอามึงจะเอาแลกกันนะ
จะเรียก
เด็กกูเหรอ
กูไม่ได้โกงเด็กมึงแต่ว่ากูเคยบอกแล้วว่าเวลาจะซื้อข้าวอ่ะกูบอกขอสลิปหน่อย กูบอกว่างั้นกูไม่รู้ว่ามึงจ่ายไปเท่าไหร่เข้าใจไหม
นี่ถือว่า
พี่อยากได้สลิป
เปิดหนึ่งแผลนี่
ถูกไหมอ่ะถูกไหม
ถือว่าหนึ่งแผลด้วย
สีเขียวเหรอ
ถูกไหมไอ้บางกูบอกตลอดเวลาซื้อข้าวขอสลิปหน่อยเพราะกูไม่มีสลิปกูก็ไม่รู้ว่าน้องซื้อไปเท่าไหร่
นี่ถือว่าหนึ่งแผลนะเว้ยเนี่ยหนึ่งแผล
ถูกไหมมึงจะเบิกเงินบริษัทมึงก็ต้องมีสลิปถูกไหมเพื่อนออกกับใบกำกับภาษีถูกไหมถามมึงมึงก็รู้อยู่
แต่มึงไม่ได้ให้ที่อยู่บริษัทให้เด็กกูไง
ฟังก่อนฟังก่อน
อ้าวไอ้เฮียก็เด็กมึงไม่ถามอ่ะ
เหลี่ยมใช่ปะ
กูจะเหลี่ยมเหรอบางจะทำอย่างงี้กูใช่ไหมมึงทำอย่างงี้กูใช่ไหม
แค่15,000เรื่องก็จบ
ก็ไอ้15,000ไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่กูเคยบอกแล้วเออก็บอกก็เตือนกูเลยก็เคลียร์กันไปยอดๆไปเดี๋ยวมันงง
เอา15,000ได้ไงมึงให้5,000ซื้อมา20,000 5,000
โอ้เมื่อยว่ะ
เอาแล้ว
15,000ใครให้5,000วะ
บ้านเฉินกับบ้านบังเปิดเลยก็ไม่ได้หนึ่งแผลหนึ่งแผล
อย่างงี้
บอกว่าอะไรนะ
ไอเรือบอกว่าซื้อข้าวมา20,000มึงให้มัน5,000เอง
ยังไม่ให้เลย
ข้าวมา20,000กูยังไม่ได้ให้มันสักบาทเลย
ไม่ให้เลย
เอาไอ้ที่เรือ
เอาใส่
นี่แต่มันติดหนี้กูแล้วจะไม่จ่ายกูด้วยเนี่ย
เมื่อกี้ออกมาจากไอ้ผมให้ไปแล้วนะ5,000อ่ะ
รีให้ครับพี่
พี่ อย่าถือว่าผมติดนะอันนี้
เพราะมันจะบิดกูด้วยตอนแรกอ่ะมันจะบิดเงินกูเนี่ย5,000เนี่ย
เลย
เพราะว่าใหญ่สองบ้านบัง
แล้วอย่างงี้คือยังไงค่าข้าวเคลียร์ไง
บังอย่างงี้ถือว่าแบบมันเปิดหนึ่งแผลด้วยบัง
ข้าวเหลือบ้าง
อย่างงี้ถือว่าหนึ่งแผลด้วย
ไม่เอางี้ค่าข้าวอ่ะเคลียร์กันมาต่อวันเดี๋ยวกูงงมานานเกินใช่ไหมป่ะเพื่อนแล้ววันเราก็เคลียร์กันอยู่ถูกไหม
เก่าคือยกเหรอ
ก็คือเดี๋ยวเคลียร์กันรอบหน้ากันเองอันเก่าไม่ต้องยกไปมันผ่านไปแล้วเพื่อนถูกไหม
รอบนี้เท่านั้นไม่งั้นกูไม่ยอมเท่าโตเท่านี้ไม่งั้น
ไม่ก็ถ้าเกิดเด็กมึงสั่งมันก็คิดว่าเคลียร์อยู่แล้วถูกไหมข้าวแกงก็แดกกันก็แดกด้วยกันถูกไหม
แค่นู้น
ไม่รู้
ไอ้บังอย่างงี้ถือว่าบังไอ้บังจ่ายโคตรเสียเลยเว้ยบัง
เหมือนโดนกี่แขนบนขังซอยอ่ะพี่เหมือนโดนกี่แขนบนขังซอยอ่ะ
พี่บางใจเย็นก่อนพี่
พี่บางใจเย็นครับพี่
ก็ข้าวแกง
20,000
20,000ค่าอะไร20,000ค่าอะไร
พี่ได้ยินเสียงพี่บางหรือไม่
ไม่ก็ถ้าเกิดมันสั่งแล้วก็เดี๋ยวกูจ่ายให้
ยังไม่ได้เลยพี่จะ
นะ
แข่งแล้วนะครับ
929
ลูก
ไอ้บัง
ว่าอะไรเกี่ยวหน่อย
บังมึงจะเอางี้กูใช่ไหม
929พี่เลิฟ
ไอ้บัง
มาให้กู
มึงไม่เคยขู่กูอย่างนี้นะไอ้บัง
สวยครับพี่บังสวยครับพี่สวยครับพี่
นี่มึงเอาเรื่องนี้มาขู่กูเหรอ
พี่โจมึงออกตัวเหรอ
20,000
นี่คือมึงเอาเรื่องนี้มาขู่กูใช่ไหมไอ้บังความเป็นเพื่อนเรานี่คือ ความเป็นเพื่อนเรามึงจะมาเสียแค่นี้ใช่ไหมฮะไอ้บัง
มึงฟังกูก่อนกูไม่อยากทำแต่บางทีกูต้องทำให้เด็ก มัน
เด็กข้างหลังถูกป่ะพี่เด็กข้างหลัง
ใช่
เด็กที่ยืนอยู่ข้างหลังพี่บัง
พี่ต้องทำได้แล้วพี่ต้องทำได้แล้วพี่โดนด่าจนหูดับมันไม่รู้
มึงดูมึงจะออกตัวให้พวกเฮี้ยกันเร็วกันลาดนี่เหรอไอ้เฮี้ยกูดูหัวข้างหลังมาดิมึงดูหัวเฮี้ยข้างหลังมาดิ
สองแผล
มึงดูเนี่ยมึงดูไอ้เหี้ยหัวนะดิมึงดูไอ้หัวดิไอ้สัตว์นะดิ
สองแผลบัง
หัวมันโดนชนะตูแดกเหรอกูถามเนี่ยมึงถามอ่ะ
พี่บังยังอีกเหรอ
ถูกไหมไอ้บัง
ไม่ต้องห่วงกันเองมึงไปกดเงินมา20,000
ไอ้ให้กูให้มึงอยู่แล้ว20,000อ่ะไม่ใช่ปัญหาหรอก
ไม่ถ้าให้ก็เสียนะก็ถ้าให้ก็เสีย
มา
มันไม่มีเสียหรอกมันคือข้าวแก๊งอ่ะกูให้มึงได้อยู่แล้วแต่กูบอกแล้วช่วยเคลียร์วันต่อวันให้กูหน่อยถูกไหมเออไม่มีใครเสียหรอกแต่ปัญหาคือมึงจะยอมเสียมิตรภาพกูให้ไอ้พวกกันเร็วกันลาดนี่เหรอ
โอ้โห
กูถามหน่อย
มึงกับกูเพื่อนกันตลอด
ถูกถูกแล้วมึงดู
ตลอดแล้ว
แล้วมึงดูไอ้พวกเฮียนี่มึงจะออกตัวให้มันเหรอฮะไอ้บังแล้วมึงยอมเอาเรื่องกูไปบอกเลยเหรอกูถามหน่อยดิ
เอาเว้ยบ้านอ่อนนุชกับบ้านกันละประพฤติตีกันเว้ย
ครับแล้วความลับเราจะเป็นตำนานไปเงียบๆไป
เลือดเต็มไหม
นี่คือมึงเอาความลับมาขู่กูเลยนะมึงเขาบอกให้กูจ่ายดีๆกูจะโอเคมึงเอาความลับมาขู่กูได้บังฮะ
20,000เพราะว่ากูรู้นิสัยมึงไง
โอเคงั้นกูจะจำครั้งนี้ไว้มึงเอาความลับมาขู่กูมึงไม่เคยเอาความลับกูมาขู่กูเพราะกูก็ไม่เคยเอาความลับมึงมาขู่มึงเหมือนกันไอ้บัง
ชนะ
แต่มึงพูดความกูหมดเลย
ไม่ต้องเปลี่ยน
อุ้ยแรงมากแรงมากแรงมาก
พี่ใจเย็น
กูไม่เคยพูดเรื่องมึงเลยนะเว้ยบัง
เต็มใจหรือเปล่าแจ๊ค
เพื่อนรักถูกไหม
เขารู้กูหมดอะความลับขี้อะไรที่มึงรู้อะ
ใครเป็นคนพูด
มึงเป็นคนพูด
แรงมากเย็ดเข้
กูแค่ขู่แต่มึงเอาจริง
เอาเว้ย
มึงบอกกูไม่โกเลยนะไอ้บังนี่คือมึงบอกกูไม่โกเลยนะ
มึงแก่ได้ไอ้สัตว์
แรงมากไอ้สัตว์ด่ากู
มึงกดเงินมาให้กู20,000เดี๋ยวนี้
บ้านอ่อนนุชเอาบ้านอ่อนนุชเอาคืนบ้านกันละประพฤกษ์เว้ย
แล้วให้มิดไป20,000แล้วถือว่าเรื่องจบ
กูกดให้มึงได้แต่กูขอไอ้พวกเด็กกันเลยกันล่าที่มึงออกตัวยอมหักกับกูขนาดเนี้ยให้แม่ไปตัดผมทรงเฮียโจอีกคนนึงได้ปะล่ะ
เฮ้ยพี่เสีย
พี่เสีย
ไม่ได้
เสียเลยพี่บังไม่เอา
นี่มึงจะออกตัวให้มันไหนบางกูถามอ่ะ
กูให้ไม่ได้
กูให้มึงได้30,000กูให้มึงได้อ่ะ
กูต้องการแค่20,000
50,000
มึงไม่ได้
กูขอผมไอ้เด็กพวกนี้มึงออกตัวให้มันคนหนึ่ง
แล้วนะ
เฮ้ยพี่บัง
ใช่ไม่ใช่รู้เรื่อง
ได้ป่ะเพื่อน
อย่ากินนะ
50,000ขอวันเดียวแค่วันเดียวขอแค่วันเดียว
เสียนะนี่ถือว่า
ถือว่ากูจะถือว่าโอเคมึงเอาความลับกูว่าเออมึงอยากให้เด็กให้เงินเด็กมึง
โดนบงหมูเลย
โอเค
กดมา
จัดไปเพื่อนกูให้ใจมือแล้วกูให้ใจมือแล้ว
ดีคิด
แผนนี้มึงรับไปเรื่อง
เออ กูกดให้มึงเลยมาเอาตังค์มาเอาตังค์มึงกับกูเพื่อนกันนะกูให้มึงล้านนึงก็ให้ได้เพื่อนกันนะ
เสียหนึ่งแผลละหนึ่งแผลแผลนี้เสียแผลนี้เสีย
ไอ้มิดมึงไปเอาเงินกับมันพาไอ้เรืองไปตัดผมด้วย
ได้ครับพี่
โหดเลสเปกว่ะจับมือแต่มึงเอากูแต่มึงเอากูจริงขอจับมือเลยมึงเอากูอันนี้กูยอมใจ
ไอ้โจไอ้โจไอ้โจอยู่ไหนวะ
เนี่ยเพื่อนกันเนี่ยเพื่อนกันของจริง
อย่างนี้
ยอดเพื่อน จับมือเลยจับมือเลยอย่างงี้
นี่กูให้มึงแค่นั้น
โอเคกูนับถือใจมึงเพื่อนถือว่ามึงยังเอากูมึงยังเพื่อนกูอยู่มึงเอากู
บอกแล้วกูเพื่อนมึงเสมอ
จัดไปจัดไปเพื่อน love ขอบใจมากเพื่อนที่มึงรักกูเหมือนเดิม
เรื่องแผนนี้มึงรับไป
What the fuck?